ธุบุญกับพี่พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข็นนะคะแม่ชีออกมารับแล้ว นี่เป็นปลาร้าแจ่วบอง30แพ็ค นะคะ แล้วก็ปลาแห้ง30มีหอมมีอะไรมาด้วยค่ะ
โยมเปิ้ล โยมเปิ้ลเคยไปวัดพระอาจารย์นรินทร์ไหมที่เป็นลูกรัชกาลที่10อ่ะ
แม่คุณแม่ชี ไม่เคยค่ะ
สมาธิออกจาก
นี่แม่ชี
วัดท่านจะพอดีโรงพยา
นี่วัดหลวงตามหาบัวนะคะ
บาลเดี๋ยวนะโรงพยาบาลวังสมออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเลี้ยวเข้าไปวัดเทพนรินทร์นะคะ
โอ้เคยไปค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละก็มีวัดนี่แหละท่านผูกแขนให้แม่แล้วท่านก็เจิมนะคะให้แม่ด้วย
อ๋อเหรอคะ
ให้หนูถ้าหนูอยากสำเร็จหนูดีให้หนูไปเจิมนะคะให้ได้3 ครั้งแล้วหนูจะรวยดีมาก
โอ้สาธุสาธุค่ะ
อันนี้ความลับ
ข่าวความลับ <laughs> สาธุ นะคะเดินทางกันต่อนี่น้องไทเกอร์นะคะ
ให้หนูยืนรอตรงนี้แม่ขออนุญาตเอานี้ไปปูที่นี่ก่อนเพราะว่าแม่จะลงมาทำข้อวัดตรงนี้
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
จะรอแม่อยู่ตรงนู้นก่อนทางประตูเข้าประตูเลยรอแม่ตรงนั้นเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเข็นนะคะ รอโยมก็รอคุณแม่ชีนะคะ นี่คือวัดหลวงตามหาบัวค่ะ อันนี้ที่เราส่งมาที่พิพัฒน์นะคะ สั่งของปลาร้าแจ่วบองนะคะ ก็จะเป็นแม่ชีนะคะ รับ ทุกครั้งเลยนะคะ สาธุบุญกับพี่พัฒน์แล้วก็เฮียด้วยนะคะ นี่แหละก็เดี๋ยวเบิ้งได้ไหมลูกเบิ้ง
ก็โหเถียว
นะคะอ่ะ ไปสาธุสาธุบุญด้วยนะคะ <laughs> สาธุ เนี่ยนะคะ คนก็รอใส่บาตรนู่นพี่พัดอยู่ตรงนู้นนะคะ กับเฮียแล้วก็คุณย่านะคะ แม่ ของเฮียนะคะ ใส่บาตรรอใส่บาตรนะคะ หนูก็มากับแม่ชีเอา ปลาเอาแจ่วบองนะคะ แล้วของต่างๆของพี่พัดแล้วก็เฮียนะคะ เอาไปเก็บก่อน นะคะ นี่ค่ะสาธุบุญนะคะ เห็นไหมคะหลวงตามหาบัว สาธุสาธุเจ้าค่ะ หลวงปู่มั่น FC นะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะกราบก็ อธิษฐานได้นะคะกราบได้นะคะ สาธุ จ้าลงมากราบพระกันลงเลย สาธุสาธุ สาธุ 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 เอามากราบแล้วกราบพระถามแม่ชี